ครับ
อันนี้เป็นชมพู่มะเหมี่ยวสมมุติ
ครับ
ห่างจากต้น20เซนถึง30เซน ขุดหลุมแค่หน้าจอบเดียว
ครับ
หาใบฉำฉามาใส่ก้นหลุมกำมือหนึ่ง
ครับ
ปาดถุง แค่นี้ออก
อืม
ไม่ต้องดึงถุงดำนี้ออกวาง แล้วก็กบ จนกว่าจะถึง1 ปีค่อยดึงอันนี้ออก
อ๋อ
มันถึงจะยัง แต่ว่าต้องอยู่คู่
มันถึงสียัง
แต่มันต้องคู่กับต้นไม้ใหญ่
อ๋อ
เช่นชมพู่มะเหมี่ยวหรือแคป่าหรืออะไรก็ได้ประดูเนี่ยยิ่งดี ครับแค่นั้นแหละครับ ถึงรอดแล้วถึง1 ปีแล้วค่อยใส่ขี้วัวอย่างค่อยใส่
ทีนี้การให้น้ำ
ให้น้ำก็คือมันขาดน้ำไม่ได้
ก็ธรรมชาติด้วยถ้าหน้าฝนก็
คือรากมันเนี่ยมันจะลงลึกมากจนกว่าจะไปหาแหล่งน้ำใต้ดินได้
ครับ
ครับใช้เวลา1 ปี ถ้าเกิดว่าอยากดูตัวอย่างก็ไปดูที่วัด ป่าอย่างก้อนนี่นะวัดป่าแสงธรรมนะหลวงปู่ของคุณแนะนำมานะ
ครับอืม
คือปลูกได้รอบต้นเลย
รอบต้นเลยเนาะ
ครับ
พอดีพื้นที่มันหน่อย
ครับพื้นที่น้อย
อืม
พื้นที่แคบแม่นรอบต้นละมะเหมี่ยวเนาะห่างข้างละ20
ครับ ครับ 20 ถึง 30 เซน
อืมโอเค
ครับผม
ครับ
โอเคนะ
ขุดหลุมครับ แค่นั้นนะครับ
โอเค มันอาจจะไม่ได้แดดก็เป็นอย่างมันมักกันสั้น
มันมักอย่างสั้นครับมักอยู่
ขอบคุณ
อืม
ลมๆสั้นนะ
ครับขอบคุณครับ
โอเคครับ
ครับ
คิดได้
บอกนะมาซื้อใหม่
สวัสดีครับพี่น้องครับ
บ่ได้ซื้อเพิ่นให้ซื้อ
นี่ครับตอนนี้ พากันไปหาข้าวแลงมากินกันกับ ปอยฝ้ายกับลูกแพรนะครับไปย่างตลาดกันหน้าเมืองหัน ได้มาหลายอย่างอยู่หนัง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับหนังเข้มก็ได้มาอันบ่
โอ้ดังเข้มเลยเหรอ พี่น้องมันฝากไหม
<laughs>
เออ
เออ
กินไม่ได้ไหมเหรอ
ต้องย่างต้องเผา
หนังเข้ม
หนังเค็ม
เอาไปเผาที่ลาแกงขี้เล็ก
แมน
เออเอา แกงขี้เหล็ก
ใครอยากกินตอนนี้ก็กินโลด
วันที่30
เออ
ผู้ใดพามาพิชาติ
อันนั้นขนมขนมขนม
น่าจะพี่ชาตินี่ละ
อันนั้นขนม
พิชาติบอกพามา
จาก
อันนั้นขนม กล้วย
นมกล้วย
ขนมกล้วย
ไม่เทก็ได้บางที กินคาถุงเลย
พี่ชาตินี่แหละถูกมา
เจ้าซื้อบ่เสี่ยง หนังเข้มเจ้าซื้อบ่
บ่เขาให้
เพราะมันให้
วันที่30ผู้เจ้ามาให้บ่ ไอเสี่ยวขอบ้านนะวันที่ 30ไอสิแกงใส่ผักขี้เหล็กแล้วก็
เออเอาที่ละ ไปเลยไปเลยได้เลยจ้ะ
มากินบ้านดุง มารัดกันบ้านดุง
ได้เลยค่ะ
พออยู่กรุงเทพมันจะเผามันจะ
อืม
กวนฟุ้ง
อืม
ไม่ได้หรอกค่ะ
มารัดกันที่นู่นเลยมารัดกันที่บ้านดุงเดี๋ยวผมจะทำกับข้าวไป รัดที่บ้านดุง
ได้ค่ะ
พอ ทำอยู่บ้านเรามันสะดวกกว่านะเสี่ย ยายสูกับไปเก็บผักขี้เหล็กว่าปั่นไปแล้ววะเนี่ย
ที่ในกรุงเทพไม่ได้หรอก
มันเติมกวน
หมู่บ้านนั้น
เหมือนไหม
หมู่บ้าน
อะไรตาเหลียกใส่เรา
ตาเหลือกตาส้น
ตาทะล้นนะครับ
ตาถลนอ่ะ
<laughs>
แบบเขา
อย่าไปยาวกว่านี้มันจะหาคำตอบไม่ได้
อืม
กินอะไรเหม็นๆนะแบบเราไปกี่หนังนะ
อืม อืม
พี่ชาติคลำอะไรบ้างไหมเนี่ย กินแบบนี้คารัมอะไรบ้างไหมกินได้ทุกอย่างใช่ไหม
ไม่คลำ
คารัมคือข้อห้ามไง
ของต้องห้าม
กินได้ใช่ไหม แต่นอกนั้นฟัดเรียบ ทีมงาน ใคร
ปั๊บถุงปลาแดกบองเอาแกลองแกะถุงปลาแดก
ข้างล่างข้างล่าง
พี่ตุนก็โอเค
ถุงปลาแก้วไม่อยู่
แต่กินก้อยนี่กินก้อยนี่พี่โป่งสุดตู้เลย บอก
ไม่ใช่มันเป็นแห้งๆนะเป็นผงๆนะ
มันไม่ใช่ เกี่ยวบอก
เอาลงเบิดบ่นี่
ยัง อันนั้นน้ำจิ้มตัวนี้มั้งน้องใส่เลย
โอ้ยเนี่ยโอ้ย เอาคนนี้คือมีอย่างสั่น
จะได้ผักกินเลย่พี่แจ๊
นี โอ้โหผัก นี่
คนที่จะได้เดินทางเอาพิซซ่าจะคือไหม
เอา
ก่อนกินข้าวเอาพิซซ่าคือพอนอนหลับดีๆนะ
<laughs>
โน่น
กินเลยครับกินเลยครับ
อันนี้เทใส่กันเลยไหม
อะไรนั่นน่ะ
เจียว
ใส่เลยครับ
เจียวน้ำหรือเจียวอะไรเออใช่
แมนแมน
มันมีส้มสองกล่องนี่นั่นไงกล่องหนึ่งอ่ะ
เออใส่รถ นั่น
เอาว่าวะ
เอางั้นให้อาจารย์บุญรอด
อ่ะ
พี่แพ้ป่ะครับ
มาไอ้บ่ไอ้พลอยแม่ได้สองมือ
เอาใส่ข้างหน้าเลยมันค่อยไม่อย่างนั้น
เอาเหยื่อเอาเด้อเหยื่อเอาเด้อ
กินสองคน
อ่ะถึง
มา
สองคน
นี่มาเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอก
งั้นก็สามแก้วนี้กินน้ำกันนะครับพี่น้อง
นี่จะเหี้ยเข้าหรอ เข้าไปเมื่อหรอ
อันนี้หนังข่วยพิซซ่ากินเลยครับ
เอาบวงจากอันไหนครับ
สุดยอดเลยเนี่ย
มาจาก มาน้อง พอแล้ว
เอา
ได้
บอกแซ่บกู
ทักษิณ เอาจานออกแล้วก็ตักแตงมาทางนี้
โอ้แบ่งกัน
แบ่งมา
แบ่งครึ่ง
ใช่ใช่ มันเป็นอะไรก็แบ่งกัน
เดี๋ยว
อันนี้เป็นความคิดที่ดีเนาะหามากินกันเนาะ ก็ต้องไปกินหลังเวที
ย่ำนี่มันยากกว่าน้ำ ไอ้อุ้มมันยากแค่คือ
ได้ป่ะได้ป่ะ
อืมอืม
เออเครียดต่อืได้นะขึ้น
อ ม
ไปหันแล้วยิ่ง
เหนือนะ
แค่เราแค่เลย แค่เราเนี่ย
เทเราเทเลย
แค่เราแค่เลยอย่าไปยุ่งอีก คลั่ม
ว่า ครับ
พี่ชาติกินคนเดียวอะไรบ้างล่ะ ทำไม่ได้ขอล้ำนี่แย่เลย
ทีแรกแกก็กินไม่ได้หรอก
<laughs>
มันอยู่กับพวกผมนี่แหละ
ไอ้สัญญาว่าเทียนมาหายได้หมดเด้อ หนังน่ะ เอาแยกดูกันแล้วแกไอ้เจ้าต้มผักขี้เหล็กปั่นไปแล้วอยู่ตุย สด ไอ้จัดมาให้ วันที่30วัน เดี๋ยวพอมาเลยเมื่อไหร่แกงไปฝากแม่น่ะยวด บ้านดงเจริญ
แป้งแล้วกรอบเนาะ
รอ มันใช้สาร
นี่
ดีๆประมาณนี้
แต่พี่ยังก็เผ็ด
บักทั่วหมากขยันแต่มันเหมือนเนาะ
เฮ้ย ทักษิณ บักพริกว่าเผ็ด
เกี่ยวมันตายแล้ว
เนี่ย
มือได้แล้ว
มึงได้
ว่า
มาเผ็ดอีกเนี่ย
ไป
มาเผ็ดอีกกินมั้ง เฮ้ย ก็ตัวดอกมะม่วงขาดอก
มีแนวกินกับเนาะ
ยัง
พริก
ไปกินกับแก้วไปเถอะ
แก้วกับเผ็ดแล้ว
แซ่บ
สมหมูสม
บ่แม่นอันนี้มันไปอีหลีนี่ใช่ป่ะ นี่ตัวอะไรนะ
น้ำแก้วใช่ไหม
เนาะ
ก็จะจำ
เขาเจ้าว่ามันมี
ให้ลงเลยเพื่อน
เขาเจ้าว่ามันมีถุงให้เอาใส่เลย
เขาดิ
สดน้ำไปเลย
แม่น
มาแบบ
ตักนี่ใส่
สาดเด้อ
เอาเอา
สาด
เอาบ่
ไม่ได้สาดนั่ง
ยำนอนสีแซ่บเลย
มาแม่นเอา
แบบนี้
ยำนอนธรรมดาบ่มีหยังต้องสีกันแซ่บ
เราเลี้ยงคุยเลี้ยง
จะบอกอะไร จะบอกเลี้ยงนั่นนะกินของพ่อแซ่บ อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว
กลับไปแล้วเด้อ เบิ่งของ
โอ้ยบอกเอาเขาอีก20อาจารย์แกเนาะ
มันบ่เน้นเขา
แม่นบ่เขามาแล้วบ่ กินกับเอา
ครับน้ำพอดี
เยอะ
เขายังบ่ทันหูอยู่ว่า บัตรเท่าใดถึงจะคุ้ม ความหมาย
ถ้าติดป้ายแต่ไม่มีรถโฆษณา ป้ายก็ไม่ค่อยมีแล้ว
พูดหน่อย
ในโซเชียลนี่บ่
ไม่ได้ดอกวันต่างประเทศ
ผู้เฒ่ากับผมมีเด้อเนาะมือถือ ผู้เพิ่นมาซื้อบัตรดี
บอกเลยว่ามันนี่ อยากเนี่ย
ผู้ขัดเราอาจจะสั้นก็ได้
ทำไม
มันเกิดมาโดนเขาแทงอีปีมาเลือดออกเลย
เอาเลย
ตัวผู้ผมเอง
ไม่ใช่มันหมดเวลาฉี่กันแล้วมา
สีงาม
บอก
เดือนนี้บ่มีเดือนเก้าแล้ว
ด้วย
สรุปเลยตำบักแตงตำบักหุ่ง
ว่าไม่กล่องเลย
เป็นยังดอก เอาลงหันละ
อืม ที่รถของเทียหรือเปล่าพี่จับ
โอ้ยจะกลับ
เอ๊ะทนใช่ไหม ยอมรับอยู่
แต่ ถนนมันเฮ็ดใหม่เนาะคันเขากลับกรุงเทพเนาะติดเนี่ยแถว รอบเมืองโคราชแล้วอิหยังอีก
น้องน้อย
สีคิว
ให้มันซ่อมถนนแหมมันบีบเขาเป็นช่องเดียวแหม
น้องน้อย
หลายที่เลยล่ะ
มือเอื้อนเลยบางคนก็สิเข้าไปพุ่น
จากเมืองพ้นนี่ไป
แม่นบ่ สิเข้ามือเอื้อนเลยผมก็ได้
อืม
เจ้าเห็นแล้วพอดี เห็นแล้วพอดี ไปพูดเพื่อนขอแน่
บ่
อาจารย์เนาะ
เดี๋ยวนี้ เราซื่อๆซะในความรู้สึกบ่เกี่ยวกับ